ทุกคนคะ คลิปนี้เราอยู่กันที่อยุธยา คืนนี้นอนนี่ ชื่อทริปวันนี้ก็เกี่ยวเนื่องกับคนที่จะมาตะลุยอยุธยาไปกับเรานะคะ นั่นก็คืออยุธยามากับก้อย
วันนี้เป็นคนขับรถค่ะ
ทริปนี้นะคะ เรามีภารกิจเราจะนอนอยุธยากันหนึ่งคืน และเที่ยวกันสองวันเต็มนะคะ
นี่ป้านี่ป้านี่เดี๋ยวรถเขา
ภารกิจของเราเยอะมาก มีตะลุยคาเฟ่ตามใจก้อยด้วย แล้วก็ยังมีตะลุยกินของอร่อย ที่เพื่อนแนะนำเข้ามาจากทาง ไอ จี Story ของนุกแล้วก็มีชมเกี่ยวกับ
อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาค่ะ
ใช่แล้วค่ะ มาดูกันว่าสองวันนี้เราจะเที่ยวอะไรกันได้มากน้อยขนาดไหนเนาะลุยกันเลย Turkish Coffee นะคะ วิธีทานก็คือเราต้องวางรอประมาณ สาม นาทีเพื่อให้กากกาแฟที่เป็นตะกอนเนี่ยลงไปนอนก้น แล้วก็กินแค่น้ำกาแฟด้านบน
เอ๊ะเขาอยากถ่ายรูปเราต้องไปถ่ายตรงนั้นป่ะจะได้
ได้ ใช่ เราต้องรอคิว เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นจุดที่แบบว่าจุดเช็คอินของที่นี่ก็คือเฟรมนั้น ตอนนี้โนวางมาครบ สาม นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง อ่านในรีวิวเขาจะบอกว่ามันจะขมกับเปรี้ยวมาก เขาจะมีขนมมาให้นะคะ อันนี้ Turkish Delight ซึ่งเขาบอกว่ามันก็จะหวานมากเหมือนกัน พอกินเข้าไปแล้วมันจะตัดกันพอดี ชิมก่อน ชิมกาแฟก่อน หอม อืม เป็นกาแฟที่มีกลิ่นที่มีเอกลักษณ์ ไม่ได้ขมขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้น แล้วตัวกาแฟตุรกีนะคะ เขาก็จะมีกรรมวิธีการทำแบบดั้งเดิมตามสไตล์ตุรกี เขาบอกว่ามันมีความสำคัญทางรากเหง้าของประวัติศาสตร์มากว่า สิบหก ศตวรรษ อืม ก็เลยมีการจดสิทธิบัตรวิธีการทำกาแฟแบบ Turkish Coffee ไว้นะคะ ที่ร้านนี้ก็ทำวิธีนั้นเหมือนกัน ก็คือเขาจะทำทรายให้ร้อน แล้วก็เอากาแฟที่บดผสมน้ำไปต้มในทรายที่ร้อนๆจนมันเดือด แล้วก็เกิดคิมม่าขึ้นมาพอประมาณ แล้วก็ค่อยเทลงมาเสิร์ฟนะคะ ชิมขนมก่อน เหมือนเยลลี่อ่ะ เหนียวเหนียวอ่ะ เป็นกลิ่นดอกไม้ อันนี้หวานจริง ตอนแรกกัดเข้าไปจะรู้สึกไม่ได้หวานขนาดนั้นนะคะ แต่พอเคี้ยวๆไปแล้ว อืม หวานมาก หอมดอกไม้มากเลยอ่ะ เออ แต่แปลก พอกินอันเนี้ยเข้าไปแล้วจิบกาแฟตามอีกรอบนึง กาแฟขมขึ้นกว่าเดิม เออ แปลกดี
พี่เอาอยากถ่าย
อืม เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้มีก่อนนะ
ได้ยินเสียงเขา
นี่ก็คือตะกอนนอนก้นที่บอกว่าอย่ากินนะ ขมนะ
มันมืดอ่ะ มันมืดอ่ะ
ไม่ต้องถ่ายจากมุมนู้นถึงจะไม่มืดยืน
ทำไมเขาต้องทำขนาดนั้นด้วย เขาจะทำไง
ให้เขายืนไหมแล้วเอามือมีแทนมือมีน่าจะสวยกว่าปะไงล่ะมืออ้วนๆของเขา
เอ็งจะถือทำเอ็งก็ขยับเหมือน
เอานึกว่าถ่ายภาพนิ่ง
ไม่ใช่
ป่า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
บ จะเอาภาพนิ่งหรือจะเอาขยับ
ขยับ
เอายังนับหนึ่งสองสามได้ดิ
อืมอืม
มีนับเลย
เสร็จแล้วเอ็งเอาไปที่อื่นเลยนะหนึ่งสองสาม ไม่ได้ถ่ายเองหรอก
ยิ้มรอเลยไม่ถ่ายจริงๆเหรอ ทุกคนคะแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านหมูสะเต๊ะเฮียแกละ อืม อืม รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงแนะนำ อืม หมูสะเต๊ะขนาดกำลังดีนะคะ เนื้อนุ่ม รสชาติจะแบบหวานๆฉ่ำๆไม่เหนียวน้องมี่ไม่กินมันเหรอ ของดีนะ อร่อย นี่ก็คือตับนะคะ ตับสะเต๊ะไม่เคยกินเลยอ่ะ
จริงอยากกินไส้ด้วยอยาก
อืม อร่อย ตามฝาผนังร้านนะคะ ก็จะมีรูปเหล่าคนดังต่างๆ ที่เคยแวะเวียนมาที่ร้านนี้ มีสาขาเดียวเฮ้ยถือว่าเราโชคดีนะเนี่ยที่มาเราได้กิน สวัสดีค่ะ
อ๋อขอถ่ายรูป
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
เดี๋ยวมาถ่ายหน้าร้านลูกเนี่ยวันนี้เนี่ยเนี่ยลูกค้าเนี่ยโหนี่มากินแล้วติดใจเนี่ย นี่เป็นลูกค้า
แกละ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 
กินจนแบบสนิทกันเลย
เฮียแกละนี่คือรุ่นแรกที่ทำเลย
ไม่ใช่ รุ่นนี้รุ่นแรก ดอกไม้ยี่ห้าตังค์
ตอนนั้นมีชื่อร้านไหมคะ
ตอนนั้นไม่มีเขาหาขายก็คือเฮียแกะเนี่ยเป็นแฟนแต่เขาไม่ได้ทำเอาชื่อมาตั้งเฉย
อ๋อ จริงๆแล้วก็มาดังกับตอนแม่เปียกนี่แหละ
อ่า
เอ๊ะ น่ารัก
ลูกค้ามาติดใจ
ไม่ผิดหวังเลยที่ตามเพื่อนมาอร่อยจริงๆขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวลุกแล้วบอกนะเดี๋ยวถ่ายหน้าร้านหน่อย
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ ไม่แพงหนูคิดไม่แพง แม่เปียกขำเลย หมูสะเต๊ะเฮียแกะใครมาอยุธยาแนะนำจริงๆ นี่ให้กี่ดาวเต็มห้า
ให้ห้าไปเลย
อืม เดี๋ยวเราไปเช็คอินโรงแรมกัน
ซอยสามห้า
เราดู map กันอยู่ว่าตอนนี้เรากำลังจะไปไปที่พักนะคะ เป็นแบบ camper van อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ รถบ้าน
รถบ้าน
ชื่อที่พักเราชื่อว่า Nice Night
ใช่เห รอแล้วมันน่ารักมาก
Camper Van บ้าน
ถ้าเกิดไม่บอกก็ไม่รู้เลยว่าที่นี่อยุธยา
ใช่ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ ถึงแล้วนะคะ บรรยากาศด้านในนี่ ข้างในนะคะก็จะมีรถที่เป็นแวนแคมป์อยู่ทั้งหมด สี่ คัน มีขนาดเล็ก สอง คัน ขนาดกลาง หนึ่ง คัน แล้วก็ขนาดใหญ่ หนึ่ง คันนะคะ วันนี้โนกับก้อยจองมาเป็นแบบขนาดกลาง คืนละ สองพันสี่ร้อย บาทค่ะ ขนาดเล็กจะคืนละ สองพัน ขนาดใหญ่โนไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวโน insert ราคาให้ เดี๋ยวมาดูรถหลังที่โนจะนอนกันนะคะว่าเป็นยังไง นี่คันนี้ ไปดูกัน shower ก็จะ น่าจะประมาณเมตรคูณเมตรนะคะ มีน้ำอุ่นด้วย นางแบบสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด น้ำหนัก สี่สิบแปด อย่า คืนนี้นอนนี่
บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน ก่อนพระอาทิตย์ตกก็ยังพอมีเวลานะคะกำลังคิดว่าจะไปปั่นจักรยานดูพระอาทิตย์ตกกัน เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ แล้วก็อาจจะไปซื้อกุ้งเผา อาจจะไปตลาดกลาง หรือว่าเดี๋ยวไปกินอะไรเดี๋ยวดูอีกทีนึง ตอนนี้ก็อาบน้ำอยู่นะคะ ไปเตรียมตัวดีกว่า
เออ <laughs> คนสรุปก็คือไม่ได้ไปเช่าจักรยานนะคะ เพราะว่าอุทยานตรงนี้ที่ให้เข้าชมได้แป๊บเดียวมันก็จะมืดแล้วเขาก็จะปิดแล้ว แล้วจักรยานก็ไม่ได้เข้ามาข้างในนี้ได้นะคะ ก็ต้องมาจอดไว้ข้างหน้าอยู่ดี ตรงนี้สำหรับคนเดินเท่านั้น ก็เลยคิดว่าเออ ก็มาเดินดูบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตก แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆดีกว่า <laughs> เป็นคนที่สามารถสร้างอันตรายได้รอบตัวตลอดเวลา วันเนี้ยเอานู่นเอาเนี่ยไปโขกนู่นโขกนี่กี่แล้ว
สวยจังเลย
โอ้โห
โอ้พาโดนแรง
เมฆฝนมาโน่นแล้ว แต่ว่าก็ยังสวยอยู่ดี
ยิ้มหวานใจผู้สาว ยิ้มหวานใจผู้สาวพี่คะวันให้พี่อุ้มน้องและหนูจะถ่ายรูปพี่กับน้องได้ไหมคะ
เออเอองงเลยครับ เดินอยู่ดีๆ มีคนมาขอถ่ายรูปด้วยเฉยเลย
ยิ้มหวานใส่ผู้สาว
ยิ้มหวานใส่ผู้สาวด้วยนะครับ แม่เขาเอาน้องนะคะ มาให้อุ้มแล้วบอกว่าอยากให้ถ่ายรูปคู่กับน้องหน่อย แล้วก็สั่งให้น้องน้องตัวเล็กนิดเดียวเองยังไม่ขวบเลยมั้ง ก็สั่งให้ยิ้มหวานน้องยิ้มอย่างงี้
เรียกว่าเป็นการยิงฟันของเด็ก
<laughs> น่ารักอ่ะอุ้ยเคยเห็นแต่ในหนัง เขาไม่เคยเข้ามาใกล้ๆอย่างนี้เลยนะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะ
ลองเอามือไปแตะสิ
ตอนนี้เหนือสิ่งอื่นใดคือ
หิว
หิว เดี๋ยวไปกินอะไรกันดีนะ
จุ้ง
จุ้งเผาที่ไหนนะ
อยุธยา
ตลาดกลาง ตอบซะกว้างเชียวแหม เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนนะทุกคนไปเจอกันที่ร้านร้านกุ้งเผาตลาดกลางเลยก็แล้วกันเนอะอีท้องฟ้ามันทะมึนมากเลยนะ
เราเปลี่ยนฟ้าได้
ได้ได้หนึ่งสอง
ต้องโดนตีไหม
ทำไมอ่ะ
เขาจะฟ้องไอ้แดงยังจะมาถามอีกว่าทำไมเหรอ
อร่อยมากต้มยำผู้กองนะคะ
เดี๋ยวเขาไอ้นั่นให้
เป็นต้มเกี่ยมฉ่ายที่มีหมูสับ แล้วก็เขาใส่พริกเพิ่ม ปรุงรสเพิ่มให้มีรสจัดนะคะ ต้มเล้งแซ่บอารมณ์ประมาณนั้น แต่ว่านี่เป็นเกี่ยมฉ่ายกับหมูสับ ต้มแซ่บๆ อ๋อ คะน้าหมูกรอบเราจะชิม
เองชอบกินใบเหรอ
ใช่
เขาชอบกินก้าน คู่แท้ที่หามานาน
มาขนาดนี้เลยเหรอ
จริงๆ
ทำไมอะปกติมีแต่คนแย่งก้านมีเหรอ
เขาไม่กินใบจริงๆแล้วเวลากินเนี่ยก็จะเหลือแต่เหลือแต่ใบ
อร่อยมาก
อร่อยจัง
ทุกคนคะโนแนะนำร้านนี้อร่อยทุกอย่าง เพราะก่อนหน้านี้เคยมากินครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว ติดใจ ถ้ามาอยุธยาอีกต้องมากินให้ได้ เป็นร้านแบบข้างทางนะคะ เป็นบ้านของเขาเองไม่ได้ทำชื่อร้าน มันเป็นผ้าใบที่เป็นชื่ออื่นอะไม่ไม่ได้ชื่อร้าน ชื่อร้านชื่อร้านอะไรนะคะ ร้านลุงไหวนะคะ เนี่ยร้านอินดี้อ่ะป้ายชื่อร้านก็ไม่มีอ่ะ เจ้าของร้าน <laughs> ขำเลย โอเค ถ้าใครจะมาโนหาจุดสังเกตให้คืออยู่สามแยกที่บ้านชนิดา หรือบ้านคุณย่าลอง search ดูนะคะ อยู่ข้างๆกันเลยรั้วบ้านจะเป็นรั้วสีเขียว อยู่ตรงสามแยกเลยค่ะ หาไม่ยาก อร่อยทุกอย่าง การันตี มาต้องมา เช้านี้นะคะ เราสองคนอยู่ที่ Peko Peko cafe
เปโกเปโก
<laughs> เหมือนเจ็บเลยอะ
เหมือนท้องร้อง
เจ้าของร้านนะคะ
เปโก
เขาเล่าให้ฟังว่าเปโกเปโกเนี่ยแปลว่าจ๊อบจ๊อบร้องเสียงน่ารักเชียวร้องเสียงไงนะ
เปโกเปโก
ไม่ใช่ค่ะ inner นี้ไม่น่าถูกต้อง ร้านน่ารักมากเลยนะคะ ทุกคนจะเป็นแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น cozy เข้ามาในร้านนี่ไม่ใครไม่ร้องงุ้ยนี่จิตใจทำด้วยอะไรเลยอะ
คุณทนทานต่อสิ่งสิ่งนี้
ดูสิ น่ารักมาก ที่ร้านนี้จะเน้นเป็นเมนูเกี่ยวกับมัทฉะนะคะ มัทฉะผสมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็มีกาแฟด้วยหนึ่งเมนู ชื่อว่าเมนู Coffee มัทฉะทำอะไรอะคนข้างหลังอะ ถ่ายรูปได้ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กร้านนี้เป็นร้านที่เพื่อนๆแนะนำให้มาทานก็เลยแวะมาชิม ดูสิว่าจะอร่อยสมคำร่ำลือไหม กากหมูถุงละยี่สิบ ก๋วยเตี๋ยวเรือชามละสิบห้าราคาน่ารักเรามาชิมกัน อืม อร่อยเนาะกากหมูอร่อยมากเค็มๆมันๆอ่ะอืม อืม
เขาจะทำชุดคอมโบ ในนี้ก็จะมีลูกชิ้น
มีเดี๋ยวมันตก
มีกากหมู แล้วก็มี
お前はもう死んでいる。何？
กินเถอะ อร่อยไหมพี่ อร่อยที่นี่อร่อยจริงๆค่ะโนไม่ปรุงเลยนะโนเป็นคนกินก๋วยเตี๋ยวไม่ปรุงเสิร์ฟให้ไงกินอย่างนั้น อร่อยมากเลยอ่ะทุกคนยังอยากพูดอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กต้องมานะคะไปกันต่อ กับที่พักเช็คเอาท์
ถึงแล้วจ้า
เย
เช็คเอาท์
้เก็บของเรียบร้อย ขอบคุณค่ะ ที่นี่พนักงานน่ารักมากเลยนะคะนี่
เหมือนจะน้อยใจถ้าเราไม่หยิบซาลาเปาออกมา
ใช่ชวนร้องแต่เช้าที่เราเดินผ่านแล้วเนาะซาลาเปาอร่อยนะมาชิมหน่อยแล้วเมื่อกี้เราเช็คเอาท์มีเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยเพื่อจะแบบไปโบราณสถานแล้วก็ไปอีกหนึ่งคาเฟ่เขาก็ยังเรียกเรานะเมื่อกี้แบบไปแล้วเหรอครับขอบคุณมากเลยนะครับทานอะไรหรือยังครับซาลาเปาอร่อยมากก็เลยต้องไปหยิบซาลาเปามาค่ะทุกคนไม่ได้เดี๋ยวเขาเสียใจ ต้องชิมให้เขาหน่อย
กินไหวเหรอ
ไหวสิมี่เขายังต้องไปกินเค้กที่ Lovely Music นะ
มิวสิกไป
เขาตกลงอะไรอ่ะ
A Lovely Table
นั่นแหละ
ใช่อะไร
อืม ไส้หมูสับ
ข้างในมีไข่แดงปะ
มีไข่ต้ม ไข่ต้มแบบ
เฮ้ยเขาบอก
อืมซาลาเปาอร่อยจริงด้วยแบบนี้
จุ้ง
ชิมไหม
และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่ร้าน alovelytable แล้วค่ะ เป็นร้านคุมโทนเนาะขาวๆเขียวๆแต่งตัวกันมาได้เหมาะมาก ก็คิดว่าจะ cover เป็นต้นไม้ใช่ไหม
สังเคราะห์แสงแป๊บนึง
อันนี้ที่เป็นเมนูที่ก้อยสั่งค่ะ เป็นเบอร์รี่ทาร์ต
อันนี้คือเค้กแครอทไปยืนเถียงกันหน้าตู้นานมาก
ไม่ชอบกินแครอท
อร่อยนะเนี่ยนี่ ขนาดคนไม่ชอบกิน เค้กแครอทกินได้ ดูมันเหมือนกล้วยมากกว่าอารมณ์มันจะคล้ายๆแบบใช้กล้วยหอมใส่ครีมชีสอะแต่ว่าหอมกว่านั้นเสร็จนี่ไปไหนต่อนะ
อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา
อืม เดี๋ยวหาว่าไม่มีมารยาท แล้ววันนี้ใครจะนำเที่ยวนะ
ไม่มี
อ้าวทำการบ้านไหมไม่ใช่เหรอเนี่ย
จำไม่ได้ ยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าฉันจะไปอยู่ที่จุดใดของโลก
โอเคงั้นเดี๋ยวไปถึงตรงนั้นแล้วค่อยเปิด Google ตรงนั้น
ได้
นี่คือความพยายามถ่ายรูปคู่ของเรานะคะ เห็นแต่แอร์กับเพดานอะ นี่ไง ความเร็ว นี่อะไรอ่ะ นี่คือรูปคู่ที่ดีที่สุดในแคมเปญนี้แล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดมหาธาตุนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบสันนิษฐานของวัดมหาธาตุนะคะ สวยงามอลังการมาก ก้อยบอกว่าอุทยานประวัติศาสตร์เนี่ย คือเขากว้างมากเลย แล้วเขาก็จะแบ่งเป็นเขตวัดต่างๆ แล้วเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้น
จ่ายเงิน
ชาวไทย
กี่บาทห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าเขตโบราณสถานค่ะ น้ำดื่มเข้าได้แต่กรุณาทิ้งให้เป็นที่เป็นทางนะคะ อยุธยาเนี่ยจะเป็นเกาะเป็นเกาะเมือง พระเจ้าอู่ทองเนี่ยเขาสถาปนา เลือกที่นี่เพราะว่าทำเลดี เป็นน้ำล้อมรอบอ่ะ ป้องกันข้าศึกได้ การคมนาคมก็ดีอะไรอะไรประมาณนี้แหละ แล้วซึ่งวัดมหาธาตุเนี่ยเป็นพระอารามหลวงประจำของกรุงศรีอยุธยา มีประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุด้วย อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเนี่ยได้รับการจดทะเบียนเป็นมรดกโลก และวัดมหาธาตุก็คือหนึ่งในอุทยานไป วัดมหาธาตุเนี่ยสร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น แล้วก็เป็นวัดที่มีความสำคัญมาก ก็จึงได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์มาตลอดเวลา สืบต่อมาสมัยร่วมสมัยสมัยร่วมสมัยมาเรื่อยๆ สมัยอยุธยาตอนปลายเนี่ยก็ยังมีการก่อสร้างมุกเพิ่มเติมให้เป็นมุกสี่ทิศ มุกสี่ทิศก็ตามความเชื่อแหละนี่ไงมุกทิศที่หนึ่งทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ซึ่งเราก็จะเห็น อันนี้ก็คือเป็นมุกมุกแล้วตรงนั้นก็คือเจดีย์ประธานทรงปรางของวัด
หญิงสาวและความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ของพวกเขา
ไปต่อค่ะ ที่วัดมหาธาตุอ่ะจะมีแบบอารมณ์เหมือนเป็นแลนด์มาร์กก็คือเป็นพระเศียรของพระพุทธรูปที่มีรากต้นไม้ขึ้นปกคลุม
เอ้าอยู่ที่นี่เหรอ
ถูกต้องจ้า
อยู่ตรงไหนอะ
นั่นล่ะสิ ใช่นี่ไง
อะไรอะ หุยจริงด้วย สวยจัง
เขาบอกว่าเพื่อแสดงความเคารพอย่ายืนเหนือพระเศียรพระพุทธรูป ถ้าหากต้องการถ่ายรูปก็ต้องนั่งลง นี่นะคะก็จะเป็นเศียรของพระพุทธรูป เป็นพระพุทธรูปหินทรายค่ะ ซึ่งเหลือแต่ศีรษะแล้วส่วนส่วนองค์พระนั้นหายไปแล้ว แล้วก็จะอยู่ตรงรากของต้นไทร
สวยมากๆเลย
เขาจะเรียกว่าเศียรพระพุทธรูปในรากไม้
อืม ตอนนี้ร้อนมากเลย เพราะว่าข้างในนี้ก็จะโล่งๆเลย ไม่มีต้นไม้ สิ่งปลูกสร้างล้วนๆ แต่อันนี้ได้มาเห็นแบบเศียรพระในต้นต้นไทรอ่ะ เขาเรียกเศียรพระในต้นไม้
รากไทร
เศียรพระในรากไทร ก็รู้สึกดีใจแล้วอ่ะ เหมือนแบบเออนี่แหละ มาได้มาถึงอยุธยาจริงๆแล้ว อีกสองอย่างที่จะเติมเต็มเขาในการมาอยุธยาครั้งนี้ก็คือกุ้งเผากับโรตีสายไหม
กุ้ง
ตั้งใจว่าถ้าจะไปเที่ยวจะทำความศึกษา
จะชวนคนอื่นมาแทนใช่ไหม
<laughs> ไม่จะทำความศึกษาสถานที่ท่องเที่ยวให้มากกว่านี้ เพราะว่าถ้าเรารู้เรื่องราวอะแล้วเราใช่แล้วเรามาเดินที่จริงเราจะรู้สึกแบบ
มันจะสนุก มันจะอิน
ใช่จริงๆแล้วประเทศไทยเราก็มีเสน่ห์นะ มีเรื่องราวเกิดขึ้นต่างๆที่ยังเหลือให้เราได้เห็นได้ศึกษาอีกเยอะเลยเนาะ
ถูกต้องแค่อยุธยามาวันเดียวก็ไม่พอแล้วอะ
จริงเปลี่ยนชื่อคลิปอยุธยาวันเดียว
ไม่เกี่ยวกับก้อย
<laughs> ไม่พอต้องมาอีกต้องมาซ้ำอยากเที่ยวแบบไหนก็ก็เลือกได้มีครบคาเฟ่ก็น่ารักที่พักก็ดีที่สำคัญของอร่อยเพียบ
ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วย
กลับไปที่รถกันดีกว่า
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้โนอยู่ที่หน้าร้านโรตีสายไหมแล้วหน้าโรงพยาบาลอะโรตีสายไหมเยอะมากแต่ว่าร้านนี้เป็นร้านที่เพื่อนๆแนะนำมาร้าน อาร์ บี ดี ปานอมแสงอรุณคนเยอะจริงไปสั่งก่อนนะคะชุดใหญ่สองร้อยชุดรองหนึ่งร้อยโลละแปดสิบครึ่งโลสี่สิบชุดกลางห้าสิบชุดเล็กสามสิบชุดเล็กพอโนกินคนเดียวสั่งตรงไหนคะ
โรตีด้านหน้านี้ได้จ้า
ชุดเล็กสองชุดค่ะนี่ของเราหกสิบบาท
อันนี้กันทอน
ค่ะขอบคุณค่ะ ซื้อไวขายไวมากเพราะว่าคนเยอะมากอันนี้คือสายไหมในปริมาณสามสิบบาทก็เยอะแล้วเนี่ยเยอะมากเลยแป้งยังร้อนๆอยู่เลยแล้วหอมมากทุกคน หอมจนงง อื
ทำไมเอ็ง
ม
หัดอย่างนี้แล้วก็
จะให้ชิม
ไม่
แป้งมันเหนียวนุ่มมากเลยหัวเข่าเขาเก่งไหมเขาใช้หัวเข่าบังคับกั้นกล้องได้ด้วย <laughs> แพนนิ่งกว่ามืออีกอะไม่ชิมเหรอชิมหน่อย
ไม่กิน
ชิมหน่อยชิมหน่อยเออจะได้อธิบายให้คนดูฟังแล้วได้จบเนี่ยจบ
มันเป็น มันเป็นแบบเปียกๆน้ำลายแอลแล้วอ่ะ
ไม่ได้เปลี่ยนน้ำลายเขามันฉ่ำอย่างนี้อยู่แล้วไม่งับเอาดิ
เขาจะกินข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างมันไม่มีไส้แล้วมันมันมันเดี๋ยวมิ้นก็จะบอกว่ามันไม่อร่อยเพราะว่ามันไส้น้อยมันไม่ชอบหวานๆอะเออนะ
ไม่เป็นไร มันก็คือโรตีสายไหมที่กินแล้วเหนียวหอม จบ อร่อย
อร่อย เราออกมาแล้วตอนนี้เรากำลังจะไปตลาดกลางไปกินกุ้ง
กุ้ง
ว้าว อู้ อันนี้โลละ สี่ร้อยห้าสิบ
ใช่ครับโลสี่ร้อยห้าสิบ
กุ้งมันแก้วคืออะไรเหรอคะพี่
แก้วจะมีมันที่หัวนะครับ
ถ้าเกิดอยากกินหัวกุ้งต้องกุ้งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ มันจะมีมันที่หัวตรงนี้
เอาหนึ่งกิโลกินที่นี่เลยค่ะ
โอเค
กุ้งมันแก้ว ราคากิโลละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ว้าว ไข่เจียวหอยนางรมหนึ่งร้อยยี่สิบบาท หอยหวานย่างครึ่งโลหนึ่งร้อยบาท กุ้งเผา
หนึ่งโลที่โดนเราจัดการ
<laughs> ใช่ เหลือเท่านี้แล้วสามร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะ อืม กลิ่นน้ำจิ้มคือแบบเปรี้ยวๆอ่ะ อืม อร่อย อืม มาจิ้มหอยด้วย หอยหวาน มันฉุยเลย เดี๋ยวเรามาชิมนี้กัน ไข่เจียว หอยนางรมกันไหมฮะ หอยนางรมแน่นมาก อืม อร่อยไหมโคตรอร่อย อร่อยมากๆ อร่อยมากๆ แบบไข่เจียวกลิ่นกระทะอะทุกคน เขาชอบกลิ่นกระทะมาก อืม ร้านที่โนมากินวันนี้ชื่อร้านเฟื่องทองฟาร์ม จะอยู่ฝั่งซ้ายร้านด้านในๆหน่อย ชิมแล้วก็แบบ
อร่อย
อร่อยนะ ใช้ได้ทุกอย่างเลย สด น้ำจิ้มอร่อย ก็ถือว่าเป็นอันสมใจพวกเรานะคะ ถึงอยุธยาแล้วตอนนี้
สำหรับใครที่วันหยุดเราไม่รู้ว่าจะไปไหนเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าอยุธยาตอบโจทย์เพราะว่าไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะมีคาเฟ่น่ารักน่ารักมีร้านอาหารอร่อยอร่อยแล้วก็มีสถานที่ประวัติศาสตร์ที่ให้ความรู้เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจเราด้วย
ใช่ เดี๋ยววันนี้โนกับก้อยลาไปก่อนในทริปนี้นะคะ คลิปหน้าโนจะพาไปทำอะไรไปไหนก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้โนในการกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้โนด้วยนะ บาย
ที่นี่มันอยุธยานะเมืองเก่าพวกเราแต่ก่อน
พูดไปพูดมา เออ เออ จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง
เฮ้ยเฮ้ย
อยุธยา แต่ก็ไม่มีใครห้ามใครเลย
<laughs>